เอากระดาษนะคะ เราก็เอากระดาษมาชิ้นใหญ่เลยนะคะอ่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดเนี่ยใช้ประมาณสามแผ่นนะคะ ประมาณสองแผ่น เดี๋ยวนี้แผ่นละสี่ห้าบาทแล้วเนี่ยขนาดสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสีน้ำตาลเนี่ยก็เจ็ดแปดบาทแปดแปดเก้าบาทแล้วอะที่อ้อยซื้อนะคะที่ทำขายนะคะ ก็คือต้นทุนค่ากระดาษนี้ก็ ปาไปเซตเซตถือทีก็โอ้โหก็ไม่ใช่น้อยแล้วค่ะแต่ก็อย่างว่าเนาะอะไรก็แพงขึ้นแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะพับทบนะคะ พับทบค่ะได้ใช้ด้านยาวนะคะ พับทบมาแบบนี้ค่ะ ให้มองดูให้กะให้ผ่านนี่ค่ะ ให้พอสะโพกเราอ่ะมันเหลือเราประหยัดเราก็ล่นเข้ามา ล่นเข้ามาโดยที่ทำอ่ะให้ให้เส้นเขาขนานกันนะคะหัวท้ายเนี่ยเขาจะได้มองดูไม่บิดนะคะอ่ะนี่อ้อยจับให้หัวล่างเขาชนกันแล้วนะเราก็กรีดค่ะ กรีดให้คมนะคะเพราะว่า มันจะได้ไม่ อ้าวอ้าวอ้าวร่วงไปข้างล่างซะแล้ว นี่ค่ะ เราก็วางค่ะวางนะคะอ่าเดี๋ยวอ้อยกัดเข็มหมุดให้ดู ก็กัดเข็มหมุดตรงสันทบที่เรากรีดไว้คมๆเนี่ยนะคะกัดมาค่ะนี่ กัดให้ให้ให้เท่ากันเลยนะห้ามให้เหลื่อมให้เกินนะเพราะว่าสำคัญมากในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าเราทำวัดขนาดไว้พอดีแล้วถ้าเรามากัดไม่พอดีมันก็จะเกิด ข้อผิดพลาดในตอนเราไปตัดไปวางตัดนะคะ เพราะถ้าลงผ้าแล้วคือแก้ไขยากแล้วค่ะ คือแก้ได้แต่งานมันก็ไม่สวยอะค่ะ มันจะไม่เป๊ะนะคะ นี่ค่ะก็กัดไปเนี่ยค่ะสันทบให้คมเลยนะคะให้ชนกันค่ะ หลังจากนั้นเรากัดไปค่ะ แล้วก็กิ้งนะคะกิ้งเส้นบนค่ะ กิ้งเส้นบนนะคะแล้วก็กิ้งเส้น นี่กิ้งเส้นนี่ค่ะ เนี่ยกิ้ง เนี่ยกิ้งเป็นจุดๆก็ได้แล้วขีดตรงถึงกันก็ได้ค่ะเราได้เส้นรอบนอกแล้วเราก็เราก็ก๊อปเส้นสะโพกสะโพกเล็กสะโพกใหญ่เนี่ยนะคะเส้นเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเราก็ก๊อปเก็บลงไปค่ะ ก๊อปเกล็ดลงไปนะคะ นี่ค่ะแบบนี้จ้าได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาเอาเข็มหมุดออกก่อนค่ะ เอาเข็มหมุดออกก่อนนะเราค่อยตัดดีกว่าเพราะบางทีตัดแล้วเส้นเขาไม่คมค่ะบางทีขยึกขยืยแบบเหมือนเราระวังนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็จะขีดแต่งนิดนึงแบบเส้นที่ว่าเราก๊อปออกมาเนี่ยคือเขาดีไหมเราก็ขีดได้นะคะขีดตามเนี่ยค่ะ เนี่ยขีดตรงไหนที่มองดูเป็นแบบไม่คมอ่ะเพราะว่าบางทีเรากิ้งอ่ะลูกกิ้งอ่ะนะคะเขาก็จะขยึกขยีหน่อยอ่ะนี่ค่ะเราก็ได้แล้วค่ะ นี่จ้าเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะตัดออกนะคะ ตัดตามเส้นข้างเนี่ยค่ะ นี่นี่อ้อยลองลองเอากล้องหน้านะ มันจะมันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้รู้วิธีการกลับกล้องแล้วตอนตัดต่อนะคะ ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะอ้อยย้ายร้านแล้วก็มุมมันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลยเนี่ย ทำมันอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักไปหมดเลยนี่นะคะหลังจากที่เราก๊อปออกมาแล้วเราก็แบออกมานะคะแบออกมาจ้า เดี๋ยวตรงนี้อ้อยขีดเส้นกลางก่อนนะคะขอใช้ดินสอนะเมไอเคมีมันเลอะเทอะจริงๆเลยเนี่ยมืออ้อยหมดแล้วเนี่ย นะคะใช้ดินสอตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้ก็คือเราให้รู้ว่าคือเนี้ยเนี่ยเส้นตรงกลางที่เราทบไปเนี่ยก็คือเส้นกลางหน้านะคะหลังจากนั้นเราก็ขีดค่ะ อ่ะขีดเส้นสะโพกก่อนนะคะสะโพกเล็กคือเส้นบน สะโพกเล็กคือเส้นบนนะคะ หลังจากนั้น เราก็สะโพกใหญ่คือเส้นล่างค่ะตรงเอวเนี่ยเดี๋ยวเรามาขีดแต่งทีหลังนะคะไอ้ที่เราก๊อปออกไปที่อ้อยยังไม่ตัดอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการย้ายเกล็ดค่ะหลังจากที่เราก๊อปออกมาแล้วนะคะเราก็จะเก็บเราต้องดูก่อนนะคะว่าเราจะเอาป้ายอะไรอย่างตัวนี้เขาป้ายขวาทับซ้ายเพราะฉะนั้นแสดงว่าด้านขวาเขาจะทับอยู่ด้านซ้ายเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเอาเก็บที่เดิมค่ะตรงนี้นะคะเอาเก็บอยู่ตามตำแหน่งเดิมตำแหน่งของที่เราก๊อปออกมาเลยค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ได้อย่างนี้นะคะแต่พอเป็นเกล็ดนี้ปุ๊บ พอเป็นเกล็ดนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะใช้ขีดดินสอออกมาให้ดูนะคะก็คือเส้นนี้ เส้นเนี้ยก็ใช้เหมือนกันแต่ใช้ในในในชิ้นที่ว่าเป็นเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือเราเราขีดออกมาได้นะคะก็คือเนี่ยเส้นดินสอเนี่ยคือเส้นเดิมคือเส้นนี้เนี่ยที่เราก๊อปคู่ออกมานะคะแต่ว่าพอเป็นป้ายพอเป็นป้ายปุ๊บพอเราอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสร้างกระโปรงที่เป็นผ่าหน้าขานะคะกระโปรงผ่าหน้าขาเราสามารถใช้เส้นนี้ได้เลยแต่พอเพราะว่าเวลาเขาผ่าเนี่ยเขาจะได้อยู่ตรงหน้าขามันจะสวยกว่านะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าถุงสำเร็จอะเราจะต้องมีการย้ายเกล็ดค่ะอย่างเกล็ดตัวนี้ใหญ่อยู่ที่สองเซนครึ่งเราก็ย้ายออกมาสองเซนครึ่งค่ะ ย้ายขยับออกมาเลยค่ะขยับออกมาปุ๊บเราก็วัดแบ่งครึ่ง หนึ่งจุดสองห้า ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้น ขีดเส้นให้ขนานแบบนี้ค่ะคือเอาเป็นเส้นกลางเกล็ดก่อนนะคะ ยาวสิบสองเซนเท่ากันหลังจากนั้นเราก็ขีดมาค่ะเนี่ยเราจะเป็นเกล็ดนี้ค่ะสำหรับเกล็ดตรงข้างนะเนี่ยสำหรับเนี่ยตรงนี้ค่ะเส้นดินสอนี่เราจะไม่ใช้แล้วนะคะเราจะไม่ใช้แล้วเพราะว่า คือ คือ เราจะไม่ใช้ในในชิ้นบนแต่ว่าเราจะใช้ในชิ้นล่างงงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะก็ก็คือแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ เนี่ยค่ะเมื่อเราขยับออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะเอาปลายเกล็ดเนี่ยเป็นการทำป้ายเส้นป้ายนะคะอ้อยจะพับใช้วิธีนี้ค่ะโดยเราเอาเส้นกลางที่อ้อยขีดดินสอไว้เนี่ยนะคะจับชนกันค่ะแล้วตรงปลายเกล็ดตรงนี้เขาตรงอยู่ที่ตรงไหนเราก็ติ๊กออกมาค่ะ ติ๊กออกมานะคะนี่ก็คือปลายเกล็ดเนี่ยให้มันขีดไปเส้นเดียวกันนะคะแล้วเวลาเขาเฉียงออกมาเส้นพับตรงนี้จะไม่ จะไม่ โอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วเส้นพับตรงนี้เขาจะไม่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 พลิกนั่นเองนะคะอ่าเราก็ขีดโอ้ยขีดไม่ถึงแล้วสิเราก็ใช้สายวัดนะคะ ใช้สายวัดนะวัดขึงตรงถึงกันค่ะ นี่นะจ๊ะนี่ค่ะอ่าติ๊กผ่านไว้หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดขีดตรงถึงกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้เส้นพับป้ายแล้วค่ะ เราก็จะได้เส้นพับป้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นอ่ะเราดูอ่ะนี่เราได้แล้วค่ะเราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ อ่ะทีนี้มันก็ต้องมีการล็อกหน้าขาค่ะผ้าถุงนะคะจากเส้นเอววัดลงมาสิบนิ้วค่ะเราจะเป็นเส้นล็อกหน้าขาตรงนี้เย็บล็อกตรงนี้นะคะเวลาเราเย็บน่ะเย็บได้ที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะเปิดไว้ แต่เวลาเราเย็บจริงๆเราเย็บได้ที่ตรงนี้แค่จุดนี้นะคะตรงนี้เราเปิดได้ห่างไว้เรารีดให้เป็นแนวไว้แล้วพอถุงเสร็จแล้วเราถึงจะมาเปิดด้านนี้นะคะก็คือเป็นเปิดนั่นเองอ่าเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาขีดเก็บเอวกันใหม่นะคะเพราะว่าเรามีการย้ายเกล็ดนะคะโดยที่เกล็ดตรงนี้เราก็จะใช้เอวเส้นเดิมนี่แหละที่เราขีดไปเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่าขีดมานี่นะ ขีดมาเนี่ยค่ะผ่านมาเนี่ยของเดิมเขาเนี่ยแต่ตรงนี้เราต้องขยับเขาหน่อยค่ะ ขยับเข้ามาใช้เส้นอันนี้นะคะ เราก็มาค่ะขีดมาตรงที่เดิมเหมือนกันนะคะตามเส้นเดิมนี่แหละนะไปเราก็ตัดออกมาค่ะ นี่ค่ะตัดนะคะพับด้วยค่ะ ถ้าเราไม่พับเขาก็จะกุดๆนะคะเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบแหว่งๆอ่ะถ้าเราไม่พับนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาก๊อปอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เราได้ชิ้นที่เป็นที่เป็นด้านที่ว่าเราจะมีเราเดี๋ยวเราจะมาก๊อปด้านชิ้นใหญ่นะคะชิ้นใหญ่ก็หมายถึงมาแปะอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะตรงนี้เขาจะเป็นป้ายเป็นป้ายลึกเข้าไปชิดข้างเลยค่ะเดี๋ยวก๊อปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อ่าวิธีการทำนะ ก๊อปอีกชิ้นหนึ่งจ้า เนี่ยกระดาษอีกแผ่นนึงแล้วจ้าสามแผ่นแล้วเนี่ย นี่ค่ะตรงนี้เราก็จะทีนี้เราจะก๊อปแบบแบแล้วนะเราไม่ต้องทบแล้วนะเพราะว่าเราจะจำลองชุดเราจะก๊อปแบบอันเนี้ยเอามาแค่เส้นนี้พอค่ะนะคะ เราจะเอาแค่นี้พอนะ อ่าเราก็วางไปค่ะวางให้ดีตามเกณฑ์เขาเนี่ยแหละค่ะเราก็ก๊อปออกมานะคะ นี่วางออกไป ตรงนี้อ้อยใช้หินเลยนะเพราะว่าจะได้ไวๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็ก๊อปออกมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนรู้สึกว่าจะเลอะเทอะหมดแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะฟ้าเนี่ย ฟ้าไปใส่หมดละค่ะ อ่ะก๊อปค่ะก๊อปเหมือนกันนะคะก๊อปเส้นเอวเลยจ้า ก๊อปเส้นเอวแล้วก็ก๊อปเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ เนี่ยเส้นเส้นในนะคะไม่เอาเส้นเส้นตรงกลางไม่เอาเส้นนี้นะเพราะว่าเวลาเราเย็บเราจะต้องเย็บฝั่งนี้ค่ะที่เราหักเก็บไปเนี่ยนะเนี่ยที่ชิดกระเด็นสอเนี่ยค่ะก๊อปเส้นนี้นะ นี่ค่ะก๊อปมาแล้วทีนี้เราก็ติ๊กที่ผ่าตรงนี้ก๊อปเป็นระยะระยะ ขีดหัวท้ายก็พอเดี๋ยวขีดตรงถึงกันได้ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ก๊อปยาวเลยค่ะข้างค่ะ อ่ะได้แล้วนะคะเราก็ก๊อปเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่นะคะเนี่ยสะโพกใหญ่สะโพกเล็กแล้วก็ก๊อปกลางหน้าไว้ค่ะกลางหน้าที่เราเนี่ย เส้นที่สองเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอาเข็ม เราก็เอาหินออกนะคะ อ่ะขีดขีดเส้นนะคะเดี๋ยวจะลองขีดเส้นดินสอดูหน่อย นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวขีดเส้นนี้ให้ดูก็ได้ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นนะคะสะโพก สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่อ่ะตรงนี้ที่เราติ๊กหัวท้ายไว้เราก็ขีดตรงถึงกันค่ะเนี่ยตรงนี้คือเส้นพับป้าย ที่เราจะป้ายเนี่ยที่จะพลิกอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยตรงนี้นะ นี่ค่ะเราก็ขีดมาตามเนี่ยที่เรากิ้งไว้เนี่ยค่ะเนี่ยค่อยๆมาอ่าอ่านี่ตรงนี้เขาเป็นเกล็ดเขาก็เลยหักเข้ามานะคะ อ้าวอ้าวอ้าวลืมอะไรลืมเกล็ดด้านนี้ค่ะอ้อยลืมกิ้งเกล็ดตรงนี้ลงนะอ่ะต้องกิ๊กด้วยค่ะอย่าลืมไปว่าทำไมมันโล่งๆนะคะอ่ะก๊อปไปก็วางที่จุดเดิมเนี่ยค่ะที่เราก๊อปไว้เนี่ย อ่ะดูเส้นเอวเส้นข้างนี่ได้ก็ใช้ได้แล้วค่ะหลังจากนั้นก็ก๊อปไปนะคะ ก๊อปเส้นนี้ไปจ้า นี่ค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ ขีดค่ะ ขีดนะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่เลยอ่าได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะดูเส้นเส้นชายที่เราติ๊กหัวท้ายไว้ค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูเส้นตรงข้างค่ะขีดตรงถึงกันนะคะเนี่ยบางทีเรากิ้งออกมาแล้วเขาไม่คมเนี่ยเส้นนะคะตรงนี้อ่ารู้สึกว่าเราอยากให้นี่เราก็ใช้มันทัดโคกหน่อยก็ได้ค่ะ ให้มองดูนน ดีๆนะคะอ่ะเอาให้ตรงนะเพราะว่าที่เราทำหน้าท้องไว้เนี่ยค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ตัดตามนี้เลยค่ะตัดตามตามเส้นเอวกิ้งที่เราหักไอ้นี่ที่เราเก็บเอวได้ได้เลยนะคะเพราะว่าคือมันพอดีแล้วเพราะเราขีดแต่งที่ตัวชิ้นนี้แล้วค่ะนี่เราก๊อปออกมาอ่ะตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเราตัดผ่านเกล็ดหรืออะไรเราต้องพับทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเกล็ดอะไรนะคะถ้าเราตัดผ่านเกล็ดเขาเนี่ย เราจะต้องพับเขาค่ะ เวลาไปตัดผ้าเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะให้เราเห็นนะคะ นี่เราก็ตัดข้างค่ะ นี่ค่ะแบบนี้จ้าเนี่ยที่อ้อยทำขายคือแบบนี้เลยนะคะเนี่ยสามชิ้นแบบนี้ค่ะเนี่ยทำให้แล้วเดี๋ยวอ้อยอ้อยจะสอนแบบให้ครบอีกครั้งหนึ่งค่ะเคยลงไปแล้วเซตหนึ่งนะทั้งตัดทั้งเย็บทั้งสร้างแบบครบวงจรเลยค่ะแต่อันนี้จะทำให้ดูอีกสีหนึ่งอันนั้นทำเป็นสีเขียวชายแดงตัวนี้จะทำเป็นสีแดงเอออ้อยว่าสีมันแจ่มดีนะเวลาถ่ายแล้วมันขึ้นกล้องดีค่ะ มาสีดำๆลายๆมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะนี่เรานี่เรากำลังตัดแบบชิ้นหน้านะคะอ่ะตรงนี้ เราก็จะเห็นว่านี่ค่ะ เป็นเส้นเย็บล็อกนะคะตรงนี้เย็บล็อกนะอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวอ้อยจะอ่านให้ดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราก๊อปออกมาแล้วชิ้นนี้เขาก็จะเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าชิ้นป้ายค่ะป้ายขวาทับซ้ายนะคะเนี่ยเวลาเราเย็บเราก็เย็บติดกันแล้วเก็บตรงเนี้ยเวลาเราเย็บนะคะเราก็เย็บเวลาเก็บอ่ะเราก็อีกฝั่งเนี้ยเราเย็บฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งเนี้ยเนี่ยเราก็เย็บฝั่งนี้ค่ะแต่ว่าเกล็ดดินสอที่ทุกคนเห็นเนี่ยพอเราเย็บคนละฝั่งเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะเหลือเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัวด้านในเนี่ยเราจะเย็บเกล็ดเอาเกล็ดนะคะตรงเนี้ยเอานะเย็บนะ ไม่งั้นเขาจะเหลือพองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขั้นตอนการสอนค่ะตอนเย็บนะนี่นี่กล่าวให้ถึงเฉยๆว่าทุกคนที่ซื้อแพทเทิร์นไปอ่ะก็คือตัวนอกอ่ะเรากิ้งเส้นนี้เราเย็บเส้นนี้นะคะเนี่ยตัวที่เป็นชิ้นนอกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะอยู่แบบนี้กันค่ะเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นช่องว่างเปล่าเวลาทำแล้วอะแล้วไอ้ชิ้นตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะเหลือนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเรากิ้งไปกิ้งไปตัวชิ้นในนั่นเองค่ะ นี่นะคะกิ้งไป นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่กลางหน้าอ่ะกลางหน้านี่นะ กลางหน้าอยู่นี่ค่ะ เขาก็จะมาจำลองแล้วทีนี้ที่อ้อยเคยบอกว่าที่ตัดชั้นที่หนึ่งที่สองนะคะอ่ะนี่เราคือชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเวลาเราวางผ้าก็คือทบคำว่าทบก็หมายถึงไม่มีรอยต่อนะคะทบผ้านะคะชิ้นหลังนะ อ้อยจะเขียนบอกว่าหลัง ตัดชิ้นที่หนึ่ง ตัดชิ้นที่หนึ่ง ตัดชิ้นที่หนึ่งนะคะตัดชิ้นที่หนึ่งแล้วตัวนี้ตัดชิ้นที่สองเนี่ยตัวชิ้นหน้าเหมือนกันอันนี้เป็นหน้านะคะหน้าตัดชิ้นที่สอง ตัดชิ้นที่สองค่ะ นี่เรามีสองสามชิ้นนะคะอ่ะสองไปแล้วชิ้นสามเนี่ยตัดชิ้นที่สามค่ะเป็นหน้าชิ้นป้ายนะคะหน้าตัดชิ้นที่สาม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตรงเนี้ยเราตัดเราจะต้องเอาเศษผ้าที่เหลือนะพอตัดชิ้นหน้าแล้วตรงเนี้ยที่เราเผื่อสาบป้ายตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะคือเขาจะเหลือมากน้อยก็ อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าผ้า คนตัวเล็กจะเหลือเหลือเยอะถ้าคนตัวใหญ่จะเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องตัดเป็นชิ้นที่สามนะคะก็คือเท่ากับว่าผ้าที่เหลือนะเอาเหลือเนี่ยเหลือมายื่นมาด้านหน้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะเมื่อเรา เมื่อเมื่อเราก๊อปออกมาครบแล้วนะคะเราก็ชิ้นหลังที่เราเนี่ยตรงที่เป็นชิ้นหลังเนี่ยตรงที่เราขีดเส้นสีแดงไว้เนี่ยนะคะเราก็จะต้องตัดทิ้งนะคะตัดชิ้นบนทิ้งนะเพราะว่าเราก๊อปชิ้นหน้าลงไปแล้วค่ะก็ตัดเส้นให้เหลือแค่เส้นแดงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเก็บเอวชิ้นหลังจะต่ำกว่าชิ้นหน้านั่นเองนะคะเมื่อเราก๊อปเสร็จแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยจ้า ทีนี้เราก็ใช้วางตัดชิ้นหลังได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องหลงเส้นนะคะเพราะเราตัดเป็นเส้นไข่เส้นมันแล้วค่ะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่ ชอบอยากได้แบบแบบนี้ก็ส่งแบบส่งไซส์มาให้อ้อยดูนะนะคะก็คือเขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดสำเร็จรูปค่ะอ้อยทำไปเยอะมากเลยนะคะนี่ก็นี่ลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เพราะอ้อยสอนทุกเทคนิคเลยค่ะตามที่อ้อยทำขายและทำหน้าร้านเลยค่ะคือบอกแบบไม่กักความรู้เลยถ้าทุกคนดูเข้าใจจะรู้เลยว่าอ้อยไม่ได้กักเลยนะคะไม่ใช่ว่าเรามาสอนแบบนี้แล้วทำขายแบบหนึ่งไม่ใช่เลยค่ะแบบนี้เลยนะคะนี่แบบนี้เลยแต่ว่าอาอาลืมไปลืมไปตรงนี้ลืมไปว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวชายเขาจะห้อยนะคะเราเก็บค่ะหกนิ้วนะคะวัดลงมาหกนิ้วครึ่งนะคะนี่ตรงนี้แล้วก็วัดขยับออกมาอีกสามกระเบียดนะคะวัดแบ่งครึ่งอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเราจะเย็บชายค่ะตรงนี้นะคะ เนี่ยเราจะขีดเกล็ดขวางตรงนี้ไว้นะคะเพื่อให้เวลาเรา ใส่หรืออะไรเนี่ยชายตรงเนี้ยเขาจะกระตุกขึ้นมาค่ะเราก็เลยต้องเย็บเกล็ดแบบนี้นะคะก็คือเย็บเกล็ดไปนะที่ทุกคนซื้อแพทเทิร์นไปก็คือต้องเย็บแบบนี้นะคะที่อ้อยเขียนนะคะด้านนี้เขาจะไม่ต้องเผื่อไม่ต้องเผื่อตะเข็บเพราะว่าเขาจะซ้อนอยู่ด้านในเลยค่ะ เขาจะซ้อนอยู่ด้านในเนี่ยในขณะที่ตะเข็บอ่ะไอชิ้นเนี้ยเขาจะไปต่ออยู่ด้านด้านหลังค่ะแต่ตัวชิ้นเนี้ยเขาจะลอยลอยติดติดอยู่เฉยๆเพราะว่าเขาถูกเย็บล็อกที่ตรงนี้แล้วนั่นเอง ถูกเย็บล็อกที่ตรงเนี้ยสิบนิ้วเนี่ยค่ะตรงเนี้ยข้างในเขาจะเปิดได้และตะเข็บข้างหลังอ่ะเขาจะไปต่ออยู่แบบนี้ค่ะนี่นะคะเขาจะต่อกันอยู่ข้างนอก ชิ้นนี้ก็เลยไม่ต้องเผื่อตะเข็บนะคะก็ ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะลองไปหัดเรียนรู้กันนะก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามมาได้ค่ะก็เดี๋ยวอ้อยตอบให้นะคะจะช้าจะเร็วก็ดู เอาว่าอ้อยว่างช่วงไหนนะคะแต่ก็ตอบให้ทุกคนค่ะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่งซื้อแพทเทิร์นได้ตามช่องทางที่อ้อยขึ้นมาให้นี้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ